Morning.
Morning.
ไปไหนคะ
ไปตลาดจ้า
ตลาดนัดน้อย
ตลาดน้อย
ตลาดน้อยหอยสังค่ะ เดี๋ยวพาไปดูตลาดน้อยจ้า <laughs> พี่นาตึงนะ <laughs> ถึงแล้ว นี่ แต่เราสิไปหาหม่องจอดรถค่ะ ตลาดนัดบ้านโศกใช่ไหมปะ
โศกใหญ่จ้ะ
หึ
โศกใหญ่
โศกใหญ่ด้วย <laughs> มีโศกใหญ่โศกน้อย จะมีทุกวันอาทิตย์จ้า เดี๋ยวจอดรถตรงนี้จ้ะ <laughs> มาเสือเนื้ออันปะ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ นี่พอคุ้มทรัพย์ <laughs> เดี๋ยวเอาทาโก้ให้ลูกนะ จ้า ปลาทูปลาทูปลาทูเอาทาโก้ค่ะทาโก้3กล่องจ้าทาโก้3กล่องนะมาเอาเด้อ
ได้เลยค่ะ
อ๋อได้เลยอะไรโอเคจ้า <laughs> คนทำสิคะน่ารักมากเลยทาโก้ทาโก้คนทำก็สวย
สวยขนมก็อร่อย
นี่ฮะอันนี้ไปให้ย่าบ่
เท่าไหร่ครับ
20 บาทครับ
เอาอย่างเดียวบ่
เอาอย่างเดียว
เอาหมูส้มไหม
นี่เป็นหมูครับ
หมู
ปลาเนี่ยไก่ผสมปลา
เอาไหม
ที่ปลาครับที่ปลา
ไหน อันนี้ใช่ไหมคะ
สุก
อันนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อนี่ป่ะอันนี้
อันนี้ไข่ปลา
ไข่ปลาครับ
เอาไข่ปลาบ้างเลย
เอาไข่ปลา จ้ะ เอาเนื้อ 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 เอาเท่าไหร่เอาเนื้อตรงไหน
140ตัวให้ก็สวย ตัวให้ก็สวย
<laughs>
อันนี้ไม่เอาหรอกแล้วมันเหนียวเนาะ
เอาไหม
เอาเลยครับ
เอาเลยค่ะ <laughs> กินได้หมดค่ะ
เอาเนี่ยเอาเลย อ่า
ผู้ชายคนนี้
กินได้หมดผู้ชายคนนี้น่ารัก
<laughs>
เขาบอกว่ากินง่ายอยู่เลยนะ
เขากินได้ค่ะ เขากินได้หมดค่ะ ผู้ชายคนนี้ เนื้อสวยๆ
อืม
สวยนะ
เป็นสุดหล่อเนาะ
เออเคยกินแล้ว
ตักโล250
จ้ะ แม่ค้าค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>
เดี๋ยวลงแล้ว
เนื้อลงแล้ว 280ค่ะ ราคาเนื้อ เนื้อสวยๆเขียงที่ตลาดบ้านโศกใหญ่จ้า จ้า
เขาย่างดี
เท่าไหร่ค่ะ
80ค่ะ
80 บาท
ที่พุ่นก็มีได้แม่เข้ามามา
อืม
80 บาทเองแม่
อ่ะ
บ่รุดง่ายเด้
เอานี่เนาะ
แต่เหียนเขา
<laughs>
ใช่ดีครับ
อ่ะไม้กวาดไม้กวาด
พี่ก็มีนะคะ
อืม
ทำมาพันแน่ แน่นดีต่อแม่
โอเค
ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ80 บาทกระต่ายก็มีได้แม่กระต่ายก็120
เอาโตกันแม่ตัวน้อยๆ
ผลไม้
ผลไม้
ได้
<laughs> ผลไม้ท้องถิ่น
โอ้ยเหยียบหมา
ไม่เหยียบดูอยู่ ลอตลี่ก็มี
จักเด้
ซื้อยัง
ของยายมันไม่รู้ กับข้าวค่ะ
เอามาสาดมาขายอยู่
แม่ของมือปลูกไว้
โอเค
ไปมันสูงหลาย
บ่ละกินบักฮุง
เอาหยังเอาตีนบ่
อันนี้เนาะ ผักรวมบ่10 บาทเอาอันที่มันมีสะแงะด้วย อะไรเขาเรียกอะไรวะ
หมดจ้ะ
เออ
แม่ใจแล้วค่ะ10ของเท่าไหร่จานเท่าไหร่ อันนี้ 50 ค่ะ อันนี้
ทาโก ทาโก ทาโกจ้ะ มาอีกแล้ว <laughs> ไป เดินไปก่อน
ไป
กลับแล้ว <laughs> กลับแล้วจ้า จ้า กลับแล้ว กลับแล้ว ต้นฮาวโหไทบ้าน ลุงโชว์แหน่ได้หยัง
โอ้ อันนี้
ขนมของเด็ก
ขนมของเด็ก ผัก
ผัก
ผักอันแรก
ไม้กวาด
ผักอันสอง
ผักอันสอง เอาป้าซื้อผักได้แล้ว <laughs> เนื้อ เนื้อ จุดประสงค์หลักคือมาซื้อเนื้อจ้า ไป แล้วก็สมนั่นสมนี่ให้ย่า ไป โอเค เรียบร้อย กลับบ้าน